รายการวิถีพอเพียงเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแสแต่ไม่เข้าใจ รอบดวงอาทิตย์ ชีวิต หมุนรอบอะไร ชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการวิถีพอเพียงเรายังคงมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับและนี่ก็คือรายการสารคดีชีวิตความเป็นอยู่ที่รู้จักแบ่งปันผูกพันคนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมครับคงต้องบอกนะครับว่าทุกวันนี้ธรรมชาตินะครับปีกแผลและเกิดวิกฤตขึ้นอยู่เรื่อยๆเหมือนเป็นในหนึ่งนะครับที่โลกนี้กำลังจะบอกพวกเราอยู่ครับว่าพวกเรากำลังทำลายธรรมชาติและเขากำลังจะทวงกลับมาเอาคืนไปนั่นเองนะครับ และก็ถ้าเกิดเรายังนิ่งดูดายอยู่แบบนี้คงต้องบอกครับว่าธรรมชาติก็คงจะถูกทำลายต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ทุกวันนี้นะครับยังมีคนอีกหลายกลุ่มครับที่ช่วยกันดูแลนะครับธรรมชาติใช้ชีวิตนะครับแบบวิถีธรรมชาติพยายามอยู่ร่วมกับธรรมชาติจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับติดตามได้ในรายการวิถีพอเพียงตอนพลังปัญญาปกป้องดินน้ำป่าอย่างยั่งยืนครับ
ชีวิตก็หมุน แต่โลกหมุน เร็วขึ้นทุกที บอกให้ใจหมุนไปแต่เพียงพอดี ปัญญาต้องมีสติต้องใช้ให้ใจนำทาง คำของพ่อ คำว่า
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงานเข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ของพ่อ คำว่าพอ
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่นิทรรศการแจกรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ รางวัลนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่แจกให้กับคนกลุ่มบุคคลนะครับ และก็ชุมชนต่างๆ ที่ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เรานั่นเองครับ รางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ อาจจะเป็นรางวัลนะครับที่บอกว่ามอบให้กับบุคคลและก็ชุมชนนะครับที่ดูแลธรรมชาติ แต่อีกในหนึ่งนะครับ นั่นหมายถึงว่าเป็นคำขอบคุณครับจากใจของคนเมืองสู่คนชนบทนะครับ ทั่วประเทศเลยที่ช่วยกันรักษาปกป้องดูแลผืนป่าและก็ธรรมชาติให้ยั่งยืนครับ
รางวัลลูกโลกสีเขียวมีจุดเริ่มต้นมาจากโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติหนึ่งล้านไร่ของปตท.เพื่อถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบิดาแห่งสิ่งแวดล้อมไทย เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยความร่วมมือของผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆอาทิ องค์กรพัฒนาเอกชนนักอนุรักษ์นักวิชาการนักเขียนสื่อมวลชนและอื่นๆได้ริเริ่มและสานต่อจนโครงการนี้เดินทางมาถึงปีที่ สิบสี่ โดยแบ่งเป็นประเภทรางวัลออกเป็นประเภทชุมชน บุคคล กลุ่มเยาวชนงานเขียน ความเรียงเยาวชนสื่อมวลชนและรางวัลสิปนนท์เกตุทัศน์ ห้าปีแห่งความยั่งยืน รางวัลที่มอบให้แก่ชุมชนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวมาก่อนหน้านี้และยังคงต่อยอดการทำงานด้านการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง นอกจากรางวัลประเภทต่างๆแล้วยังมีการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยการจัดเวทีเครือข่ายลูกโลกสีเขียวและกิจกรรมเพื่อนลูกโลกสีเขียว ที่มีการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการป่าผลงานสร้างสรรค์ในเชิงอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้รับรางวัลจะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างกว้างขวางเป็นการเผยแพร่คุณความดีและรู้คุณค่าของแหล่งน้ำป่าเขาซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีและยั่งยืนต่อไป ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกคน
และผมก็มีความดีใจมากขึ้นที่ ชุมชนก็ดี บุคคลต่างๆก็ดี หรือแม้แต่เยาวชนที่ได้รับรางวัลมา สิบสี่ ปี รวมทั้งปีนี้เนี่ย บุคคลเหล่านั้นเขาไม่ได้แสวงหารางวัลนะครับ เขาทำเพราะทำเพื่อความถูกต้อง เขาทำเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขาทำเพราะใจเขารัก เขาทำเพราะเขามีความ วิตกกังวล เขาทำเพราะเขา เป็นห่วงผู้อื่น กลับเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ ภูมิภาค คณะกรรมการ คัดเลือกนะครับคณะกรรมการตัดสินที่ต้องไปแสวงหาเขา คนที่ได้รับรางวัลนี่เขาไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรเท่าไหร่ครับ จะมีรางวัลนี้หรือไม่มีเมื่อสิบห้าปีก็ไม่มีเมื่อยี่สิบปีก็ไม่มี แต่คนกลุ่มนี้เขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาอยู่ที่นั่นแล้ว เขาทำเขาไม่ได้แสวงหา ผลประโยชน์ส่วนตัวเขาไม่ได้แสวงหารางวัล เขาไม่ได้แสวงหาการรับรองจากสังคม ที่กรุงเทพหรือของปตท.หรือพวกผม เพราะฉะนั้นเรามาวันนี้ทุกครั้งที่เรามาสิบสี่ปีที่ผ่านมา เรามาเพื่อขอบคุณพวกคุณทั้งหลายครับ เพราะสิ่งที่พวกคุณทำนั้นไม่ใช่เป็นของแปลกสำหรับพวกคุณ เป็นสิ่งที่พวกคุณทำโดยกิจวัตรประจำวัน ใครจะสอนมาแต่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากพ่อแม่ และส่วนใหญ่ก็คือ ครอบครัว หรือแม้แต่โรงเรียน ที่ปลูกฝังความรักความนิยมในธรรมชาติ มันมีความสำคัญมากในชีวิตของคนเราว่าถ้าคนเรานี่รักธรรมชาติรักสัตว์ ถ้าเกิดมันเริ่มห่วงใยธรรมชาติเริ่มห่วงใย สัตว์ทั้งหลายแล้ว มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่วันหนึ่งมันก็ห่วงใย เพื่อนร่วมชาติของตัวเอง และห่วงใยประเทศชาติของตัวเอง
ในยุคที่ชนบทและชุมชนถูกถอนรากเหง้าความรู้สึกสิ้นหวังต่อชุมชนรุนแรงขึ้นด้วยมายาคติที่ครอบงำการรับรู้ของผู้คนจากสื่อโฆษณาที่โหมกระหน่ำเน้นความโอ่อ่าของชีวิตสมัยใหม่ในเมือง ภาพที่เสนอผ่านสื่อตอกย้ำให้ผู้คนรู้สึกว่าชนบทนั้นช่างคล่ำครึและล้าหลัง หมู่บ้านชุมชนถูกทำลายด้วยพลังของโลกาภิวัตน์และเศรษฐกิจโลก ให้ความเป็นท้องถิ่นนั้นดูสิ้นความหมายและหมดยุคหรือทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนว่าการหวนคืนชุมชนการใช้ชีวิตเรียบง่ายและสงบสุขนั้นเป็นเพียงอุดมคติและความเพ้อฝัน ภายใต้มายาคติเหล่านี้นี่เองที่ได้มีความพยายามของชุมชนเล็กๆหลากหลายกลุ่มทั้งในเมืองและในป่าลุกขึ้นมาก่อรูปทางเลือกใหม่ สร้างตัวอย่างความจริงให้ปรากฏด้วยการนำหลักปรัชญาแห่งความพอเพียงเข้าไปจัดสมดุลชีวิต การใช้ท้องถิ่นอภิวัตน์ถ่วงดุลกับโลกาภิวัตน์สร้างความสุขจากความเรียบง่ายความมั่นคงทางอาหารพึ่งพิงกันเองด้วยวัฒนธรรมแห่งการให้ รางวัลประเภทชุมชน ชุมชนบ้านบัวจังหวัดพะเยา ชุมชนบ้านแม่กองคาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุมชนตำบลจอมศรีป่าชุมชนจอมศรีจังหวัดอุดรธานี ชุมชนตำบลเชื้อเพลิงป่าชุมชนตาเกาจังหวัดสุรินทร์ ชุมชนตำบลหนองข่าป่าดงใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ ชุมชนตำบลโพทองป่าชุมชนโคกคำประกั้งจังหวัดร้อยเอ็ด ชุมชนสายฟ้าชุมชนเฟื่องฟ้าชุมชนพรหมโยธีหนึ่งกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรี เครือข่ายป่าชุมชนตำบลซับพุทธาจังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนชุมชนบ้านวังตงจังหวัดสตูลชุมชนบ้านคลองเรือจังหวัดชุมพร
อันนี้คือเราจะพยายามที่จะขยายนะครับขยายป่าที่มีอยู่เดิมนะครับประมาณพันพันสองร้อยไร่นะครับอีกป่าบริวารนะครับที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับเราจะพยายามทำป่าที่บริวารของป่าดงใหญ่นี่ให้เป็นเหมือนกับป่าดงใหญ่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต่อยอดจาก ลูกโลกสีเขียวขึ้นไปนะที่ทางชุมชนเองนะครับมีความสามัคคีนะครับและเห็นความสำคัญของป่านะครับถึงแม้ว่าจะได้มันมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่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 ให้ที่ให้กำลังใจเองนะถึงแม้ว่าไม่ได้เราก็ยังปฏิบัติอยู่ นะครับถือว่าเป็นการที่ให้โลกได้รับรู้ว่าชุมชนนี่ยังมีความสมานสามัคคีในการที่จะรักษาทรัพยากรป่าไม้ของตัวเองเพื่อให้มีความยั่งยืนต่อไปครับ
ตลอดเวลา สิบสี่ ปีในการสืบค้นบุคคล มีความหลากหลายทั้งที่มา รากเหง้า บทบาทต่อสังคมแต่ในความแตกต่างนั้นกลับค้นพบคนที่มีความเหมือนกันในแก่นแท้ คนผู้สร้างแรงบันดาลใจเป็นผู้รักษาคบไฟแห่งความฝันให้ลุกโชนไม่มอดดับ คนผู้เชื่อมั่นในความดีที่จะช่วยรักษาแผ่นดินโลกด้วยการปลูกต้นไม้รักษาธรรมชาติสายน้ำและต้นทุนทางภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาหลายพันปี คนที่เป็นผู้กล้าฝ่าวิถีโลกด้วยการเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงสอดคล้องกลมกลืนเคารพนบนอบต่อธรรมชาติและมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับโลกใบนี้เหมือนดังเช่นบุตรกับมารดา สมพรยอดกระบำกบฏป สี่ ผู้ปฏิวัติสังคมด้วยการปฏิวัติคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ร้อยตำรวจเอกถนอมถนอมเบญจมกุลกวีเบอร์ห้าชายชราผู้สร้างสุขจากการปลูกต้นไม้จังหวัดตรัง สองมนุษย์ผู้เดินตามรอยพุทธดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชนเหล่าใดสร้างสวนดอกไม้ผลไม้ปลูกหมู่ไม้สร้างสะพานและให้โรงเป็นทานบ่อน้ำทั้งบ้านที่พักอาศัยชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ พ่อหลวงนุชำนาญคีรีไพรผู้นำปากากยอแห่งลุ่มน้ำสารวิน
เอาพวกเรา เอาเรามาถึงจุดที่เราจะปลูกกันแล้วนะครับ
ณัฐชัยนุชชมข้าราชการป่าไม้ผู้คืนลมหายใจให้พงพีจังหวัดนครสวรรค์ พระครูบวรศรีรวัฒน์ พระประเสริฐละกขิตสีโล ป่าคงดำรงธรรมจังหวัดนครราชสีมา ธรรมะคือธรรมชาติต้นไม้ก้อนหินเป็นเหมือนครูสอนเราให้เห็นถึงความจริงที่เป็นไป
เชิญชวนใกล้บ้านเขาไม่เล่นด้วยตาไปปลูกให้ ปลูกให้ในละแวกบ้านนะ จนเขาได้ใช้ได้ใช้ผลได้ใช้ไม้ทำบ้าน เพราะกล้าไม้ไว้แจกก็เขาไม่เอา เขาทำหน้าเหมือนกินยาขม เขาเกลียดปลูกแต่ยางเขาว่าได้เงินปลูกป่าเนี่ยไม่ได้เงินไม่ได้รายได้ ตาว่าปลูกป่าเนี่ย มันมันเหมือนเรา ฝากธนาคารกลางคืนมันก็โตกลางวันมันก็โตฝนตกมันก็โตแล้งมันก็โต เขาไม่เชื่อปลูกจนแผ่นดินจะกลบหน้า
ก็ภูมิใจนะที่ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ ของลูกโลกสีเขียวนะครับที่มอบรางวัลให้ เราทำงานเหมือนคนปิดทองหลังพระ ที่ผ่านมาก็สิบห้าปีที่เราอยู่ตรงนั้นเราก็คิดว่าอยากทำงานต่อเรื่อยๆ เพราะเราสานสานต่องานของเราตลอดเราไม่ได้หนีไปไหนตรงนั้น แล้วงานก็ยังมีให้ทำอีกเยอะ เออ เราก็ฟื้นฟูป่าที่นั่นเป็นต้นแบบ ให้ชาวบ้านได้มาศึกษาให้เยาวชนเข้าไปเรียนรู้ได้นี่ไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนนะครับมี ผู้อยู่เบื้องหลังอีกมากมายเลยนะครับอย่างน้อยอย่างแรกเลยก็คือ เพื่อนร่วมงานผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมนะครับที่ที่เขาสามารถนำสิ่งที่ผมปรารถนาหรือว่าที่เราคิดร่วมกันเนี่ยไปทำไปสานต่อได้ได้เป็นรูปธรรมแล้วผมยังมีพวกพี่น้องประชาชนนะครับมีเยาวชนหน่วยงานต่างๆทั้งท้องถิ่นทั้งราชการเนี่ยคือผมบูรณาการทั้งหมดเข้ามาทำงานนะครับผมไม่ได้ทำงานโดยลำพัง
ตลอดเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมาการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวให้เด็กและเยาวชนก็ไม่ต่างจากการได้โปรยหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังของชาติให้ผลิบานงอกงามไปเกือบทุกหนแห่งในประเทศ เมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นไม้ใหญ่แผ่ขยายร่มเงาให้เป็นที่พึ่งของสังคมเป็นพลเมืองเด็กที่จะช่วยกันขับเคลื่อนพลังสีเขียวพลังธรรมชาติสู่สังคมในอนาคต ชมรมนักสื่อความหมายธรรมชาติจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มเด็กและเยาวชนบ้านดงป่ายูนจังหวัดนครพนม กลุ่มรักสิ่งแวดล้อมโรงเรียนแตนสิริวิทยาจังหวัดสุรินทร์ แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลจังหวัดฉะเชิงเทรา กลุ่มรักสิ่งแวดล้อมสันติการามจังหวัดราชบุรี กลุ่มเยาวชนโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลา ชุมนุมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงเรียนหาดสำราญจังหวัดตรัง
ก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าเราทำงานแล้วเราเหมือนกับได้เป็นตัวรางวัลนี้มาเหมือนกับเป็นเหมือนกับรางวัลที่ทำให้ใจเรารู้สึกอยากทำต่อไป ไม่ใช่ว่าทำแล้วเรารู้สึกว่าได้อะไร แต่ว่าเหมือนกับตัวนี้เป็นตัวรางวัลรางวัลของใจ ที่จะได้พัฒนาตัวเองต่อไปในการทำงาน จากข่าวไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆ มันเริ่มรุนแรงกว่าในอดีต หรือว่าในตอนก่อนที่ไม่มีเลย อาจจะตอนนี้มีความทั้งมี บ่อยขึ้นรุนแรงขึ้น เริ่มมองเห็นว่าเนาะถ้าถ้าเราไม่เริ่มทำแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงใช่ค่ะ เราก็เริ่มจากตัวเราก่อน เราไม่ต้องไปมองกว้างถึงระดับระดับโลกที่เราจะดูแลโลก มันไม่ถึงขนาดนั้น เราเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากในชุมชนในโรงเรียน แล้วก็มันจะแผ่ขยายไปเองในอัตโนมัติของมันเลย รางวัลเนี่ยค่ะ เป็นตัวการันตีว่าเราสามารถทำได้แล้ว โรงเรียนอื่นก็จะมีความเชื่อมั่นว่าถ้ามาเราเราไปทำอะไรไปบอกเขาให้ทำอย่างนี้ เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าเออนะทำแล้วมันจะได้ดีเหมือนกัน
ก็รู้สึกดีใจนะครับ อย่างน้อยเนี่ยปตทก็ยังเป็น ตัวเชื่อมสำหรับยะลากับจังหวัดอื่นๆ ให้ได้รับรู้ว่ายะลาก็มีส่วนดีอย่างนี้อย่างนี้ครับผมรู้สึกดีใจครับที่มีโครงการแบบนี้ครับผมสำหรับผมนะครับผมก็อยากจะ อยากจะให้โครงการนี้อยู่ไปนานๆ โดยเฉพาะป่าชายเลน ธนาคารขยะอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ผมออกจากโรงเรียนผมก็ผมอยากจะทำงานตรงนี้ไปตลอดไปครับผมแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทำงานตรงนี้ไปด้วยครับผม
โครงการลูกโลกสีเขียวนี่มีความโดดเด่นมากนะครับในเมืองไทยเองและในอาเซียนเนี่ยนะครับผมคิดว่าลงโครงการประเภทนี้นะครับการจัดประกวดและที่ไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีการดำเนินการมายังเป็นเวลาต่อเนื่องระยะเวลานานอย่างเช่นนี้เนี่ยน่าจะมีโครงการลูกโลกสีเขียวโครงการเดียวนะครับแล้วก็อยากจะขยายให้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางมากยิ่งขึ้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมเองผมเองมองว่าอยากให้โครงการลูกโลกสีเขียวเนี่ยรางวัลลูกโลกสีเขียวเป็นรางวัลของอาเซียนของเราด้วยครับในปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าความตื่นเตือนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ มีมากยิ่งขึ้นเราเห็นว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยทุกวันนี้ใกล้ตัวมากเหลือเกินนะครับเราปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่พ้นนะครับในการทำธุรกิจทำกิจกรรมของเรานะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไม่ให้มีการทำลายสิ่งแวดล้อมมากไปกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพื่อความยั่งยืนของ คนไทยของเรา
รางวัลสิปนนท์เกียรติทัศน์รางวัลห้าปีแห่งความยั่งยืนเป็นการยืนยันถึงความมั่นคงความสม่ำเสมอของชุมชนในการทำงานดูแลสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านห้วยปูเลย ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เครือข่ายชุมชนอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าภูถ้ำ ภูกระแต และบึงละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น กลุ่มอาสาสมัครรักษาป่าและป้องกันไฟป่าภูพานน้อย ถ้ำสิงห์ ตำบลขอนยูน อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมชนบ้านลำใน ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ชุมชนบ้านโคกพยอม ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในประเทศเราเท่านั้นนะครับที่ใช้ชีวิตเกื้อหนุนกับธรรมชาติและก็พึ่งพากับธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับคนเมืองอย่างพวกเรานะครับคงต้องขอขอบคุณนะครับพวกเขาอย่างใจจริงเลยทีเดียวครับและนอกจากนี้นะครับคงต้องบอกว่าแบบอย่างของพวกเขานั้นอาจจะไปทำให้หลายๆชุมชนนะครับในประเทศของเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงและก็มองเห็นความสำคัญของธรรมชาติที่อยู่รอบๆข้างมากขึ้นด้วยครับ
ของพอ คำว่าพอเพียง
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแฮนด์ลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะ รีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะอะอะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ของพอ คำว่าพอ
ผู้ชมครับหลายๆชุมชนในประเทศนะครับได้เกิดวิกฤตนะครับในการทำลายธรรมชาติขึ้นนะครับนั่นอันเนื่องมาจากนะครับการสัมปทานป่าหรือบางชุมชนนะครับอาจจะเกิดจากการขยายตัวของประชากรที่เพิ่มมากขึ้นจึงต้องไปรุกล้ำนะครับพื้นที่ป่าสงวนมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับและนะครับสิ่งที่จะช่วยแก้ไขวิกฤตการณ์เหล่านี้ได้นั่นก็คือครับการที่วิถีชุมชนนั้นจะต้องรักษาให้คงอยู่ต่อไปและอีกประการก็คือความสามัคคีในชุมชนนั่นเองครับ
รางวัลสิปนนท์เกตุทัศน์ ห้าปีแห่งความยั่งยืน เครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากความสำเร็จในการฟื้นป่าต้นน้ำตาปี สองหมื่นแปดพัน ไร่ ที่แห้งแล้ง ให้กลับมาสมบูรณ์ ด้วยมาตรการประกาศปิดป่า บวชป่า และการแนวเขตป่าอนุรักษ์ ให้แยกออกจากที่ดินทำกินอย่างชัดเจน วันนี้ชาวบ้านชุมชนตำบลคลองชะอุ่น กำลังก้าวต่อไปอีกขั้น ด้วยการลุกขึ้นมาร่วมร่างเทศบัญญัติ ว่าด้วยการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เป็นธรรมนูญชุมชน ที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต
การที่ชาวบ้านนะคะเขามีความมั่นคงในการที่จะใช้ภูมิปัญญาที่จะอยู่กับธรรมชาติได้โดยที่เป็นผู้ที่เบียดเบียนธรรมชาติน้อยที่สุด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นว่าแม้กระแสทุนนิยม กระแสบริโภคนิยม กระแสโลกาภิวัตน์จะ ขยายอิทธิพลไปแค่ไหน แต่พี่น้องเนี่ยก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองมาเป็นร้อยๆปีแล้วว่า ชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียงผูกพันกับธรรมชาติและแบ่งปันกันอย่างพอเพียงเนี่ยคือวิถีชีวิตที่ยั่งยืนแล้วทำให้ ชาวบ้านยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นก็คือการปรับใช้หลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการที่จะดูแลป่าหรือว่าการบันทึกข้อมูล เพื่อที่จะเผยแพร่แนวคิดสู่สังคมในวงกว้าง แล้วเข้าไปสู่หลักสูตรท้องถิ่นในโรงเรียนค่ะ เป็นงานที่ทำให้มีความสุขและมีความหวังนะคะ เพราะว่าได้เห็นความดี ความดีของบุคคล ความดีของชุมชน ความดีของกลุ่มเยาวชน ความดีของผู้ที่รังสรรค์งานเขียนและสื่อมวลชนนะคะ อันนี้ก็คือทำให้ ชื่นใจอิ่มอกอิ่มใจมีความปลื้มปิติ แต่ยากเนี่ยก็คือว่า บางปีเนี่ยมีผลงานดีเด่นมากๆเลย ซึ่งบางทีก็จะมีข้อจำกัดว่าเราไม่ควรจะให้รางวัล มากเกินไป ก็อาจจะต้องไปเป็นรอให้มีการพัฒนาผลงาน แล้วก็เลื่อนไปในปีถัดไป
คุณผู้ชมครับการปกป้องดูแลธรรมชาตินะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มจำนวนเครือข่ายในการดูแลรักษาธรรมชาติของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลนะครับที่สามารถสร้างกำลังใจนะครับให้กับคนในชุมชนได้หรือแม้แต่ในระดับชุมชนนะครับที่ต้องบอกว่านี่ก็คือรากฐานสำคัญครับที่จะทำให้ธรรมชาตินะครับยังคงอยู่และถ้าหลายๆชุมชนทั่วประเทศยิ่งทำนะครับนี่ก็คือการดูแลรักษาธรรมชาติของเราทั้งประเทศเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือรางวัลแสดงคำขอบคุณบุคคลและก็ชุมชนเหล่านั้นครับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่สิบสี่ครับพลังชุมชนพลังปัญญาปกป้องดินน้ำป่าอย่างยั่งยืนสวัสดีครับ
รางวัลที่ผมได้รับและทุกคนอีก หกสิบ ผลงานที่ได้รับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นกำลังใจ นะครับ ช่วยเติมเต็มเติมพลังให้ เรานี้กลับไป สานฝันที่เราอยากจะทำต่อ อีกมากมายนะครับ สมดังเจตนารมณ์ของสถาบันที่เราอยากจะให้ เกิดเครือข่าย ช่วยกันถักทอสายใย ให้ทั่วทั้งแผ่นดินนี้เป็นสีเขียว
สายกลาง เปิดใจ ให้ตาสว่างประคองชีวิตให้อยู่บนทางอยู่อย่างเข้าใจ คำของพ่อ คำว่าพ่อ
ปตท. พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย